นี่ทุกคนรู้กันไหมกาตาร์เนี่ยเขาไม่ได้รวยด้วยน้ำมันนะ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ พูดถึงกาตาร์เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักกาตาร์จากทั้งสายการบิน แล้วก็การที่เขามาเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกเมื่อปี 2022 ใช่ไหมคะ และภาพตอนนั้นเนี่ยก็น่าจะทำให้เราเห็นว่าอุ้ยกาตาร์นี่เป็นประเทศที่รวยมากนะ ซึ่งพอเราถามว่าแล้วกาตาร์รวยจากอะไร เชื่อเถอะแทบจะ 90% ของทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่อะจะตอบตรงกันเลยค่ะ ตัววิวก็ตอบแบบนั้นเหมือนกันว่ากาตาร์รวยจากน้ำมันไง ก็เขาก็เป็นชาติตะวันออกกลางเขาก็ต้องเหมือนพวกซาอุดิอาระเบีย อาหรับเอมิเรตส์นู่นนี่ที่รวยจากน้ำมันใช่ไหมคะ แต่วิวบอกทุกคนเลยว่าไม่ใช่ค่ะ กาตาร์ไม่ได้รวยจากน้ำมัน เอ้า แล้วอย่างนี้กาตาร์รวยจากอะไรล่ะ วันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย ย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ 19 เนี่ยนะคะ พวกประเทศตะวันออกกลางทั้งหลายยังไม่ได้เป็นเศรษฐีแบบทุกวันนี้ค่ะ เพราะว่าน้ำมันมันยังไม่ใช่แบบอะไรทุกวันนี้ที่เขาขุดๆกันใช่ไหมกาตาร์เนี่ยนะคะก็เป็นประเทศหนึ่งที่ต้องบอกว่ายากจนแทบจะติดอันดับโลกเลยทุกคน แต่กาตาร์เนี่ยอาจจะดีกว่าประเทศตะวันออกกลางอื่นๆหน่อยนึง เพราะว่าถ้าไปดูที่ตั้งเนี่ยนะคะ กาตาร์ตั้งอยู่ติดทะเลค่ะ ดังนั้นในสมัยที่ตะวันออกกลางไม่ได้ขุดน้ำมันไม่ได้อะไรของตัวเองเนี่ยนะ เขาว่ามีรายได้จากการประมงค่ะ แล้วก็มีคนแบบดำน้ำไปเก็บพวกหอยมุกไข่มุกอะไรเอามาขาย ก็จะขายให้ที่อินเดียให้ยุโรปนะคะ ซึ่งรายได้เขาเนี่ยก็จะไม่ค่อยคงที่สักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าสมัยนั้นมุกมันยังเป็นของธรรมชาติ 100% มันยังไม่ได้มีการทำฟาร์มหอยมุกอะไรแบบทุกวันนี้นะ ดังนั้นถ้าหามุกไม่ได้ถ้าอะไรไม่ได้ก็ไม่ใช่ไม่ตลกนะคะ หมายถึงว่าถ้าหาหอยมุกไม่ได้เนี่ยหรือมีภัยธรรมชาติมีอะไรอื่นๆ รายได้ของประเทศเขาก็จะขาดไปเลยค่ะ และปัจจัยใหญ่ๆ ปัจจัยหนึ่งมันก็เกิดขึ้นมาจริงๆค่ะในปี 1930 ตอนนั้นญี่ปุ่นเนี่ยเรียนรู้ที่จะเริ่มทำฟาร์มหอยมุก จากเดิมที่ทั้งโลกเนี่ยมุกคือแบบเป็นสิ่งมีค่าเพราะว่าต้องหาจากธรรมชาติ ญี่ปุ่นทำฟาร์มไข่มุกขึ้นมาได้แล้วเรียบร้อย ไข่มุกธรรมชาติที่มีราคาสูง ก็โดนไข่มุกฟาร์มจากญี่ปุ่นตีซะแบบราคากระจัดกระจายไปหมด กาตาร์คือถึงขั้นที่ไม่มีอะไรจะขายนะคะ ต้องไปพึ่งพิงอังกฤษ ซึ่งเข้ามามีอิทธิพลเหนือตะวันออกกลางในช่วงเวลานั้นค่ะ แต่ชะตาประเทศกาตาร์มันจะรวยใครก็ฉุดไม่อยู่นะคะ เพราะว่าในปี 1939 เนี่ยกาตาร์ค้นพบแหล่งน้ำมันของตัวเองทำให้ประเทศเนี่ยค่อยๆมีรายได้มากขึ้นมากขึ้นจนหลุดพ้นจากการเป็นประเทศยากจนในที่สุด ฟังแบบนี้หลายคนก็บอกว่าอ้าว clickbait อีกแล้วเหรอ ไหนชื่อคลิปบอกว่ากาตาร์ไม่ได้รวยจากน้ำมันไง ไม่ได้รวยจากน้ำมันทุกคนแค่พ้นจากความยากจนด้วยน้ำมันนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะค้นพบน้ำมันได้ไม่นานขุดกันไปแป๊บเดียวอ้าวโลกเข้าสู่สงครามโลก การขุดการสำรวจน้ำมันก็ต้องหยุดชะงักไปอีก และยังไม่พอนะ พอไปสำรวจไปขุดกันจริงๆ โอ้โห อุตส่าห์เจอน้ำมันแทนที่จะร่ำรวยเพราะน้ำมันเหมือนชาติตะวันออกกลางอื่นๆ กาตาร์มีน้ำมันติดเดียวค่ะเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้าน ไม่เชื่อใช่ไหมเรามากางข้อมูลคุยกันค่ะ ข้อมูลนี้เนี่ยนะคะวิวเอามาจากสำนักงานบริหารข้อมูลพลังงานของสหรัฐอเมริกา เขาบอกว่ากาตาร์เนี่ยนะมีปริมาณน้ำมันสำรองที่พิสูจน์แล้วเนี่ยนะคะอยู่ประมาณ 25,000 ล้านบาร์เรล ในขณะที่ถ้าไปดูเพื่อนบ้านของกาตาร์ทั้งหลายจะเห็นเลยว่าคูเวตมีอยู่ 100,000 ล้านบาร์เรล สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีอยู่ 110,000 ล้านบาร์เรล ส่วนประเทศยักษ์ใหญ่อย่างซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีมากถึง 257,000 ล้านบาร์เรลก็คือมากกว่ากาตาร์แบบ10เท่าไปเลยดังนั้นจะให้กาตาร์ลงไปเล่นในสนามแบบค้าขายน้ำมันแข่งกับชาวบ้านโอ้โหไม่ต้องหวังทุกคนดีไม่ดีแค่ก้าวลงไปก็เจอเจ้าใหญ่ตีกระจุยแล้วนะคะฟังดูมันไม่มีหนทางออกให้กาตาร์เลยใช่ไหมแบบจะกลับไปขายหอยมุกเหมือนเดิมก็ไม่ได้จะขายน้ำมันก็อุ้ยจะหมดเมื่อไหร่ไม่รู้มาอยู่ติดเดียวปรากฏว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มาถึงกาตาร์ค่ะในปี 1971 ตอนนั้นกาตาร์ไปค้นพบอะไรบางอย่างใต้ทะเลที่แบบติดกับประเทศตัวเองค่ะนั่นก็คือแหล่งก๊าซธรรมชาติทุกคนซึ่งจริงๆกาตาร์เนี่ยเคยขุดเจอก๊าซธรรมชาติมาก่อนแล้วแหละนิดๆหน่อยๆแต่พอมาเจอแหล่งเนี้ยเขาชื่อว่าแหล่งนอร์ทฟิลด์ปรากฏว่ามันเป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติที่ใหญ่มากใหญ่ขนาดที่ว่าพอขุดเจอปึ้งนะกาตาร์พุ่งขึ้นชาร์ตเลยค่ะกลายเป็นประเทศที่มีก๊าซธรรมชาติมากที่สุดเป็นอันดับที่3ของโลกคือมีอยู่ประมาณ24ล้านล้านลูกบาศก์เมตรเป็นรองแค่อิหร่านที่มีอยู่34ล้านล้านลูกบาศก์เมตรแล้วก็รัสเซียที่มีอยู่47ล้านล้านลูกบาศก์เมตรนะคะอย่างไรก็ตามค่ะขึ้นชื่อว่ามันเป็นก๊าซธรรมชาติมันไม่ได้ง่ายเหมือนน้ำมันอยู่แล้วขุดเจอปุ๊บก็ไม่ได้แปลว่าจะเอาใส่เรือปึ้งแล้วก็ส่งไปขายทั่วโลกได้ทันทีเพราะว่าการจะส่งก๊าซธรรมชาติไปขายเนี่ยนะมันต้องมีการวางท่อมีอะไรจริงจังเป็นท่อควบคุมความดันคือต้องลงทุนน่ะจะส่งไปขายก็ต้องส่งไปขายแค่ประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศไหนที่ท่อเนี่ยลากไปถึงเท่านั้นนะคะแปลว่าการจะส่งก๊าซธรรมชาติไปขายที่ประเทศไกลๆนะตอนนั้นยังเป็นไปไม่ได้เลยกาตาร์ก็ได้แต่รอคอยเวลาว่าเฮ้ยฉันเจอของดีขนาดนี้เยอะขนาดนี้แต่เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่ที่ฉันจะเฉิดฉายขึ้นมาเทียบเท่ากับชาวบ้านจะนั่งรอโชคชะตาฟ้าลิขิตอย่างเดียวมันก็คงไม่ได้ค่ะวันหนึ่งกาตาร์ก็เลยตัดสินใจว่าเอางี้ไหนๆก็ไหนๆละไหนๆฉันเจอมาขนาดนี้ละเงินที่ฉันมีอยู่เอาไปลงทุนเลยแล้วกันกาตาร์นี่นะคะเอาเงินที่ตัวเองมีไปลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อแปลงก๊าซธรรมชาติให้กลายเป็นก๊าซเหลวที่เขาเรียกว่า LNG Liquefied Natural Gas นะคะก็คือการเอาอุณหภูมิแบบต่ำมากๆลบ160องศาเนี่ยไปแช่เย็นก๊าซธรรมชาติจนกระทั่งมันเปลี่ยนสภาพจากก๊าซเนี่ยนะกลายมาเป็นของเหลวพอก๊าซธรรมชาติมันเปลี่ยนร่างเป็นของเหลวเนี่ยนะมันมีข้อดีคือจากเดิมที่มันใช้พื้นที่เยอะนะคะมันก็จะหดเล็กลงจากเดิมประมาณ600เท่าใครนึกไม่ออกให้นึกถึงน้ำแข็งแห้งเห็นชัดสุดเห็นไหมว่าตอนน้ำแข็งแห้งมันเป็นของแข็งมันเป็นก้อนเนี่ยมันก้อนแค่นี้แต่พอมันระเหิดกลายเป็นไอเนี่ยนะคะโอ้โหมันได้ทั้งห้องเลยทุกคนนั่นแหละค่ะสภาพคล้ายๆกันจากก๊าซธรรมชาติใหญ่ๆมันลงไปเหลือของเหลวมันก็แบบใช้พื้นที่น้อยลงและข้อดีถัดไปคือของเหลวมันขนส่งง่ายกว่าก๊าซไงดังนั้นเวลาจะเอาไปขายเนี่ยนะเขาไม่ต้องลากท่อไปละเขาสามารถเอาใส่ขึ้นเรือเนี่ยนะคะขนไปขายที่ไหนก็ได้ในโลกในพื้นที่ที่น้อยด้วยแล้วเดี๋ยวค่อยให้ประเทศปลายทางเนี่ยเขาไปมีเทคโนโลยีรองรับอะไรของตัวเองที่จะแปลสภาพจาก LNG เนี่ยกลับไปเป็นก๊าซธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งดังนั้นนี่คือทางออกของกาตาร์เลยที่จะสามารถส่งออกก๊าซธรรมชาติข้ามทวีปไปได้คือแถวตะวันออกกลางเขาอาจจะไม่ได้อยากได้ไงเขามีน้ำมันเยอะแล้วแต่ตอนนี้เขาแปลสภาพก๊าซธรรมชาติได้แล้วเขาส่งไปขายที่ไหนก็ได้ในโลกละคำถามถัดไปที่หลายคนน่าจะอยากรู้ก็คือแล้ว LNG เนี่ยขายใครใครจะไปอยากได้ไม่ใช่ว่าเชื้อเพลิงหลักที่เราใช้กันคือน้ำมันหรออันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะคะหลายประเทศเนี่ยเลือกใช้ LNG เป็นพลังงานหลักแทนน้ำมันนะเพราะว่า LNG เนี่ยพอมันแปลงสภาพมันก็จะกลายเป็นก๊าซธรรมชาติใช่ไหม ซึ่งไอ้เจ้าก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงได้หลากหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นเอาไปผลิตไฟฟ้าเอาไปใช้ในภาคอุตสาหกรรม เอาไปใช้ในการขนส่งก็ได้ และที่สำคัญนะคะ มันไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีสารประกอบที่เป็นพิษ แล้วก็ไม่มีฤทธิ์กัดกร่อนค่ะ และถ้าเทียบกับเชื้อเพลิงฟอสซิลด้วยกันนะคะ อย่างน้ำมันอย่างถ่านหินอย่างก๊าซธรรมชาติเนี่ยก๊าซธรรมชาติถือว่าเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลที่สะอาดกว่าอันอื่นค่ะ เพราะว่าพอเอาไปใช้เนี่ยปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาน้อยกว่า แล้วก็แทบไม่มีฝุ่นไม่มีละออง หรือว่าสารพิษอื่นๆนะคะ ดังนั้นก๊าซธรรมชาตินี่นะคะ ก็เลยเป็นพลังงานที่หลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาเลือกใช้กัน เพื่อเอามาเป็นพลังงานช่วงระยะเวลาที่เขากำลังเปลี่ยนผ่านอยู่ ระหว่างเชื้อเพลิงฟอสซิลไปสู่พลังงานสะอาดอื่นๆนะคะ คือมันไม่ใช่แบบว่าสามารถดีดนิ้วแล้วแบบปึ๊บเลิกใช้น้ำมันได้เลย มันต้องมีแบบตัวเปลี่ยนผ่านตรงกลางก่อน คนส่วนมากเขาก็เลือกใช้ก๊าซธรรมชาติกันนี่แหละ อย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีใต้เนี่ยนะเขาเริ่มนำเข้าก๊าซธรรมชาติมากขึ้นในยุค 90 นะคะ กาตาร์ก็เลยมาลุยตลาดนี้จริงจัง จากการค้าขายกับญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ยนะ สร้างรายได้ให้กับกาตาร์มหาศาลเลยค่ะ เราต้องบอกว่าทุกวันนี้เกาหลีกับญี่ปุ่นก็ยังเป็นลูกค้ารายใหญ่ของกาตาร์อยู่นะยังซื้อก๊าซธรรมชาติจากกาตาร์อยู่นะคะ ดังนั้นมันก็ไม่แปลกที่กาตาร์เนี่ยก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากการส่งขาย LNG หรือว่าก๊าซธรรมชาติแบบเหลวนี่แหละทุกคน ซึ่งหลังจากช่วงเวลานั้นเนี่ยกาตาร์ก็ร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆจากสิ่งนี้นะคะ เพราะว่าอย่างช่วงที่การเมืองผันผวนในยุโรปในรัสเซียในอะไรเนี่ยรัสเซียเขาก็เป็นแหล่งส่งออกก๊าซธรรมชาติใช่ไหมพอการเมืองมีปัญหายุโรปใช้ก๊าซธรรมชาติเยอะไม่สามารถรับจากรัสเซียได้ถามว่าส้มจะไปหล่นที่ใคร ก็ไปหล่นที่กาตาร์นี่แหละกาตาร์ก็ขาย LNG ให้กับยุโรปฉ่ำเลยนะคะรับเงินรับเงินรับเงินไป ดังนั้นถ้าจะถามว่าอะไรทำให้กาตาร์รวย ต้องไม่ตอบว่าน้ำมันค่ะ ต้องตอบว่า LNG นี่แหละนี่คือจุดเปลี่ยนจุดพลิกของประเทศกาตาร์เลยนะคะ ประเด็นคือมันก็ทำให้กาตาร์รวยแบบรวยกระโดดขึ้นมาแล้วแหละ แต่กาตาร์เขาไม่ได้หยุดแค่นั้นทุกคน เพื่อที่จะให้ประเทศของเขาเนี่ยรวยขึ้นรวยขึ้นและรวยขึ้นจนกลายเป็นกาตาร์แบบทุกวันนี้เนี่ยนะเขาเอาเงินมหาศาลที่ได้จาก LNG เนี่ยนะไปต่อยอดค่ะ อย่างในช่วงปี 2022 ปีเดียวเนี่ยรายได้จากการส่งออกก๊าซธรรมชาติส่งออกน้ำมันของกาตาร์เนี่ยนะคะ มีมูลค่ารวมกันประมาณ 130,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นแปลว่าตลอดระยะเวลาที่เขาขายมาหลายต่อหลายปีเนี่ยเขามีกระแสเงินมหาศาลอยู่ในประเทศ พร้อมที่จะเอาไปทำอะไรต่อยอดค่ะ แล้วถามว่ากาตาร์เลือกทำอะไร เขาเลือกที่จะเอาเงินตรงนี้ไปวางแผนพัฒนาประเทศ โดยที่ไม่ต้องพึ่งประเทศอื่น ไม่ต้องกู้เงินจากต่างชาติ ปกติเวลาที่เราคิดว่าเอ้ยเราจะวางแผนทำนู่นทำนี่อะไรเมกะโปรเจกต์ในประเทศเราเนี่ยนะ เราก็ต้องไปกู้เงินใช่ไหมกาตาร์บอกไม่ฉันรวยฉันทำเองได้เลย แถมไม่ต้องเร่งเก็บภาษีประชาชนด้วยเพราะว่าฉันขายก๊าซธรรมชาติจนร่ำรวยมาแล้ว กาตาร์ก็เลยเอาเงินตรงนี้เนี่ยนะคะไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทั้งขนาดใหญ่ทั้งขนาดเล็ก ตั้งแต่ไปทำสนามบินนานาชาติฮามาดก็ติด top 3 มาหลายปีต่อเนื่องแล้วนะคะ หรืออย่างเมืองลูเซลในกาตาร์เนี่ยเขาก็เอาเงินไปลงทุนเพื่อให้เป็นศูนย์กลางธุรกิจในอนาคต ลงทุนไปจนกระทั่งถึงโครงการสาธารณูปโภค ระบบการศึกษาสาธารณสุขฟรีแล้วก็ทันสมัย รวมถึงเอาเงินไปจัดฟุตบอลโลก 2022 ซึ่งถือว่าเป็นประเทศแรกในตะวันออกกลางที่จัดได้สำเร็จนะ ซึ่งเงินทั้งหมดนี้ถามว่าเอามาจากไหนก็เอามาจากการค้าขาย LNG นี่แหละทุกคน และยังไม่พอนะเขายังเอาเงินก้อนเนี้ยไปตั้งกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ หรือที่เรียกว่า Qatar Investment Authority QIA นะคะ แล้วกองทุนเนี้ยเขาก็จะเอาเงินไปลงทุนในหุ้นในอสังหาริมทรัพย์ตามที่ต่างๆทั่วโลก เพื่อที่ว่าเป็นการแยกตะกร้าหลายๆใบ ให้เงินของกาตาร์เนี่ยไม่ได้พึ่งแค่ก๊าซธรรมชาติอย่างเดียว คือเขาเกิดมาจากก๊าซธรรมชาติ แต่เขาเรียนรู้จากตอนหอยมุกแล้วไงว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งมันเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นอีก ฉันจะต้องไม่มีรายได้มาจากที่เดียวเกิดมันหายไป ฉันจะแย่เอา ยิ่งไปกว่านั้นนะไปสร้างตะกร้าใบใหม่แล้วแต่ตะกร้าใบเก่าเขาก็ไม่ทิ้งนะคะ เขาก็เอาเงินเนี่ยไปลงทุนใน LNG value chain ซึ่งหมายถึงแบบกระบวนการในการผลิต LNG ทั้งหลายทั้งแหล่เขาเอาเงินทุนลงทุนหมด ตั้งแต่การขุดเจาะแปรสภาพกักเก็บขนส่งแปรสภาพคืน คือครบวงจรทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยค่ะ ซึ่งถามว่าทำไมเขาต้องเอาเงินลงไปแบบนี้ เขาตั้งเป้าไงว่าเขาจะผลิตให้ได้มากกว่านี้ แล้วพอเขาผลิตได้มากกว่านี้เขาก็ตั้งเป้าต่อว่า ฉันจะมีเรือที่เอาไว้บรรทุก LNG มากกว่านี้ เพื่อที่ว่าฉันจะได้รักษาสถานะการเป็นผู้นำการส่งออก LNG ของตัวเองไปแบบว่าตลอดกาลนานเทินนะคะ ซึ่งนโยบายทั้งหลายเหล่านี้ที่เราพูดถึงเนี่ยชักจะเริ่มเหมือนบทสวดมนต์ไปแล้วภาษาธรรมดา ซึ่งนโยบายทั้งหลายของกาตาร์เหล่านี้เนี่ยนะทุกคน มันไม่ได้ทำให้แค่กาตาร์รวยอย่างเดียวนะคะ แต่มันทำให้กาตาร์เนี่ยมีอำนาจต่อรองในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ของโลกเนี่ยมากขึ้นด้วย เพราะอย่าลืมว่าเขาเป็นคนผลิต LNG ที่หลาย ๆ ประเทศในโลกนี้ต้องการ ดังนั้นเวลามีปัญหาอะไรในเชิงแบบรัฐศาสตร์ที่ต้องเจรจาต้องคุยกัน เขาก็มีไพ่ไงที่แบบว่าอะแฮมอะแฮมเธอจะตกลงกับฉันไหมฉันถือ LNG ที่ประเทศเธอต้องใช้อยู่นะ เพราะว่าเรื่องของพลังงานนะทุกคนมันไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้เรื่องของเศรษฐกิจเท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องของความมั่นคงด้วยนะคะฟังเรื่องกาตาร์ไปอยากให้ประเทศไทยของเรามีแบบนี้บ้างนะคะ ดังนั้นมาดูกันดีกว่าว่าแล้วในเกมก๊าซธรรมชาตินี้ ประเทศไทยเราอยู่จุดไหนในสมการนี้ของโลกอะนะ ดูที่อย่างแรกก่อนเลยค่ะ ก็คือปริมาณก๊าซสำรองที่พิสูจน์แล้วของประเทศเราดูซิเราจะมีเยอะแค่ไหน พอไหมที่เราจะเป็นแบบกาตาร์ได้ เราเนี่ยมีอยู่ราวๆประมาณ 130,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ตีเป็นเลขกลมๆก็คือเรามีน้อยกว่ากาตาร์ประมาณ 170 เท่าได้นะคะ แล้วถ้าเทียบในภูมิภาคอาเซียนของเรากันเองเนี่ยเราก็มีน้อยกว่ามาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไนแล้วก็พม่าค่ะ ดังนั้นถ้าจะแข่งเรื่องปริมาณบอกเลยว่าเราสู้ไม่ได้จ้ะ เอาแค่ที่เราผลิตขึ้นมาได้เอามาป้อนโรงไฟฟ้ากับโรงงานอุตสาหกรรมในประเทศนี่ก็ไม่พอแล้วนะ ดังนั้นประเทศเราเนี่ยนะคะไม่ต้องคิดค่ะว่าเราจะส่งออกนะคะ ณ จุดนี้เราเนี่ยต้องคิดว่าเราจะนำเข้า LNG มา เพื่อที่ว่ามันจะได้ไปอุดปัญหาการขาดแคลนพลังงานของประเทศเรา ประเทศเราเนี่ยจะได้มีพลังงานไม่ไปกระทบกับภาคการผลิตไฟฟ้า แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมต่างๆ คือถ้าเราไม่นำเข้ามาเนี่ยการผลิตไฟฟ้าเราก็จะไม่ต่อเนื่อง แล้วมันก็อาจจะไปกระทบกับการเดินของระบบภาคอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเจอปัญหานี้มาแล้วนะ คือเราเคยเจอความเสี่ยงที่จะขาดแคลนพลังงานมาละจากการที่ แหล่งของเพื่อนบ้านเราเนี่ยหยุดซ่อมแซม หรือในบางช่วงเนี่ยนะคะการผลิตในอ่าวไทยเราก็ขาดหายไปบ้าง ดังนั้นบอกเลยว่าโอเคเราไม่ได้ส่งออกแต่ LNG เนี่ยเป็นพลังงานสำรองที่สำคัญสำหรับประเทศไทยเราที่ทำให้เราเนี่ยนะคะจะสามารถประคองเสถียรภาพพลังงานเอาไว้ได้ ดังนั้นบอกเลยว่าการเตรียมโครงสร้างพื้นฐานทั้งในด้านการนำเข้าการแปรสภาพการกระจายก๊าซก็เลยกลายเป็นหัวใจของการเสริมสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถรับมือวิกฤตด้านพลังงานระดับโลกได้อย่างยืดหยุ่นแล้วก็ไม่สะดุดนะคะใดๆก็ตามต้องบอกว่าการนำเข้า LNG เนี่ยทุกคนก็รู้แหละว่ามันมีต้นทุนที่สูงกว่าการผลิตเองในอ่าวไทยค่อนข้างมาก เพราะว่าราคาของ LNG โลกก็ผันผวนไปนะขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ช่วงนั้นของโลกเป็นยังไง คือเกิดอะไรขึ้นนิดหน่อยที่ต่างประเทศราคา LNG คือผันผวนรุนแรงมากทุกคน และการนำเข้าผ่านตลาดสปอตหรือว่าราคาซื้อขายทันทีเนี่ยนะมักจะแพงกว่าการทำสัญญาซื้อขายระยะยาวด้วย ดังนั้นบอกเลยว่าประเทศไทยเราในฐานะประเทศที่ผลิตได้น้อยเนี่ยนะคะ เราต้องบริหารความเสี่ยงตรงนี้อย่างดีเลยค่ะ ทั้งการกระจายแหล่งนำเข้าให้หลากหลายแบบไม่ไปผูกกับที่ใดที่หนึ่ง แล้วก็การทำสัญญาระยะยาวกับประเทศผู้ผลิตบางประเทศ เพื่อให้ได้ราคาที่ไม่ผันผวนในระยะยาวด้วยนะคะ บอกเลยว่าหลายคนอาจจะไม่รู้นะ แต่ว่าบทบาทของ LNG ทุกวันนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่าเป็นเชื้อเพลิงสำรองของประเทศเราแล้วนะคะ แต่มันกลายเป็นแกนหลักของพลังงานไทยอย่างเต็มตัว โดยเฉพาะในภาคการผลิตไฟฟ้าค่ะ นอกจากนี้ประเทศไทยเราเนี่ยนะก็ยังพยายามหาโอกาสแล้วก็พยายามจะวางตัวว่าให้เราเนี่ยเป็นศูนย์กลาง LNG ของภูมิภาคอาเซียน เพราะถึงเราจะมี LNG ไม่ได้มากที่สุดนะคะ แต่โครงสร้างพื้นฐานของเราเนี่ยเราพร้อมค่ะทุกคน และสิ่งนี้มันไม่ได้ทำแค่ให้แบบเรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะ แต่มันสร้างพื้นที่ยืนใหม่ของไทยในตลาดพลังงานของภูมิภาคด้วยค่ะ ดังนั้นต้องบอกว่าการลงทุนใน LNG เนี่ยมันไม่ได้จำกัดแค่เรื่องของการซื้อขายเท่านั้น แต่มันยังครอบคลุมถึงเรื่องการลงทุนใน LNG Value Chain ที่มีตั้งแต่การพัฒนาสถานีรับส่ง LNG การสร้างคลังจัดเก็บการแปรสภาพก๊าซระบบท่อส่ง การกระจายสู่โรงไฟฟ้าหรือว่าอุตสาหกรรมอย่างครบวงจรค่ะ ซึ่งเป้าหมายระยะยาวของเราก็คือ เราต้องการจะผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยนะก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลาง LNG แห่งภูมิภาค หรือว่า Regional Hub ที่สามารถรองรับทั้งความต้องการภายในประเทศ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านในอนาคตค่ะ สุดท้ายนี้นะถึงประเทศเราจะไม่มีแหล่งแบบ North Field เหมือนกาตาร์มันก็น่าสนใจว่าเราในฐานะที่เราไม่ใช่ประเทศต้นผู้ผลิตเพราะเราไม่ได้มีแหล่งแบบว่าเหมือนกาตาร์เนี่ยแล้วเราจะเล่นบทไหนระหว่างเป็นคนแค่นำเข้ามาใช้อย่างเดียว หรือเราจะก้าวเข้าไปเป็นผู้เล่นในเวทีระดับภูมิภาคนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวที่เราเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฟังแบบเมื่อกี้หลายคนอาจจะงงๆอยู่นิดนึงนะว่าแบบเอ๊ะอะไรยังไงสรุปเรามีหรือเราไม่มีแปลให้ฟังภาษาง่ายๆเลยก็คือ เราผลิตได้ไม่เยอะเท่าชาวบ้านชาวช่องเขาค่ะทุกคนเพราะว่าก๊าซธรรมชาติมันเป็นเรื่องของดวงว่าประเทศเรามันไปตั้งจุดที่มันมีหรือเปล่านะซึ่งเราไม่มีดังนั้นแล้วเราทำอะไรได้ LNG เนี่ยมันไม่ใช่แค่ขุดขึ้นมาแล้วใช้ได้เลย มันต้องมีโครงสร้างที่พร้อมทั้งแบบในเรื่องการไปขุดการจัดเก็บการส่งต่อการนู่นการนี่ เขาเรียกทั้งหมดนี้ว่า LNG value chain ในเมื่อเราเป็นต้นน้ำไม่ได้เพราะธรรมชาติเราไม่ได้มีเยอะ แต่ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเราสามารถลงทุนได้ไง เพื่อที่ว่าเราจะได้กอบโกยผลประโยชน์จากสิ่งนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าประเทศเราจะทำสิ่งนี้สำเร็จหรือเปล่าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ